สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพาทำเสี่ยงตัวเลข <laughs> สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำหวานอยู่อเมริกาเด้อจ้ะ อยู่นี่เขาขายหวยกันซุมื้อเด้อจ้ะ เขาขูดหวยออนไลน์ แต่เผอิญว่าเมื่อคืนนี้น้ำหวานฝัน น้ำหวานฝันว่าน้ำหวานเก็บได้ทองเด้อจ้ะ เขาว่าถ้าฝันว่าเก็บได้ทองอาจสิมีโชคเล็กน้อย อย่าทุ่มหมดตัวนะคะ น้ำหวานก็เลยอยากเอาโชคมาแบ่งปัน เห็นว่าอยู่เมืองไทยเลขสิออกแล้วเนาะ น้ำหวานม้วนๆ น้ำหวานเขียนตัวเลข 0 ถึงเลข 9 เด้อจ้ะ เราสิมาจับเบิ่งว่าสิได้ตัวใด เราก็สิไปซื้อเลขกัน เฮาลองเบิ่งดีกว่าจ้ะ สนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะ <laughs> เฮาซ่อยเหลือรัฐบาลเด้ เราเป็นบุคคลพลเมืองที่ดี แม่นบ่จ้ะ อันเงินเอาไปซ่อยรัฐเนาะ อย่าซื้อหลายเด้อจ้ะ น้ำหวานย้ำ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับศาสนาพุทธ เฮาซื้อพอได้เป็นกระแสเด้อจ้ะ 80 บาทใบหนึ่ง น้ำหวานสิจับหกใบเด้อจ้ะ เลขที่จะจับก็สิเป็นเลขหกใบเนาะ อยู่นี่เขาซื้อเขาถืกเขาได้หลายหลาย เขารวยมหาศาล น้ำหวานมักเบิ่งคนถืกลอตเตอรี่ น้ำหวานเกิดมาในชีวิตเคยถืกเลข แต่ว่าบ่เคยถืกลอตเตอรี่จ้ะ พี่ชายน้ำหวานนั่นจ้ะเพิ่นถืกลอตเตอรี่ดีดี ให้พี่ชายน้ำหวานเพิ่นมาซอยสนับสนุนว่าตัวใดมันสิออก ฝันเห็นเก็บได้ทองนะจ๊ะ ปกติน้ำหวานบ่ค่อยฝัน ก็เลยสิพามา อันเพื่อนๆ FC มาเสี่ยงดวงนำกันนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 1 เนาะจ้ะ น้ำหวานจับมาแล้ว อันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 ที่ 6 มาแกะแล้วเฮาได้ตัวเลขไอ้นี่ มันเขาอนุญาตวาง อยู่บ้านแต่น้ำหวานหิวแสง บ่แม่นว่าหิวแสงอยากเป็นคนดัง หิวแสงอาทิตย์เด้อจ้ะ อยู่นี่หนาวหลาย ได้เลข 3 เด้อจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นเห็นกันบ่เนาะท่านผู้ชม เลข 3 เด้อจ้ะ เลข 7 จ้ะ เบอร์ 5 จ้ะ เบอร์ 4 จ้ะ เบอร์ 1 จ้ะ เบอร์ 9 สรุปแล้วน้องหวานก็มาเรียงตัวเลขให้ฟังได้จ้ะ 375 419 จ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ วันที่ 1 ของเดือนก็เป็นวันแห่งรอยยิ้มของหลายๆ คน 1 เมษา เดือนใหม่ เริ่มเดือนใหม่ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขในชีวิตนะจ๊ะ ลองไปซื้อกันเบิ่งนะจ๊ะ น้ำหวานก็เอาโชคเอาลาภมาแบ่งปัน บ่ฮู้ว่าลาภบ่นะจ๊ะ น้ำหวานเน้นๆ นะจ๊ะ จะซื้อหลายเด้อ ครึ่งหนึ่ง มักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นแหละเนาะ น้ำหวานก็สิไปเลือกเอาตัวที่น้ำหวานจับได้ ขอบคุณเด้อค่ะที่มาติดตาม น้ำหวานก็พาเล่นสนุกสนานกันไปเด้อจ้ะ บ๊ายบาย เราพบกันใหม่เด้อจ้า โชคดีสุผู้สุคนจ้ะ